ครับสวัสดีครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Nebulous Fleet Command นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนเบื้องต้นพื้นฐานเบื้องต้นอีกอันหนึ่งนะครับหลังจากที่คราวที่แล้วเราสอนในเรื่องของการควบคุมยานนะครับผมมุมมองมุมกล้องต่างๆนะครับควบคุมยานหรือเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของระบบอาวุธกันบ้างนะครับผมระบบอาวุธของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มแรกก่อนเลยนะครับอันนี้ก็อย่างที่แล้วมานะครับเราก็จะทำการสั่งยานนะครับขึ้นไปข้างหน้านะครับเราสามารถกดที่ยานครับแล้วกดปุ่ม M นะครับเพื่อบอกว่าเป็นการเคลื่อนที่ก็ได้หรือว่ากดคลิกขวา move นะครับผมไปยังจุดต่างๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผม นี่คือเบื้องต้น นะครับผมก็จะกระจายกำลังไปนิดนึงนะครับผม ทีเนี้ย เดี๋ยวผมอยากให้ดูก่อนนะครับยานเรามียานแบบไหนบ้างครับยานแรกนะครับ Room of Carina นะครับผมแล้วก็ Trick of Selena เนี่ยเป็นยานที่ประกอบอาวุธด้วยเป็นปืนนะครับผมปืนใหญ่ ปืน cannon นะครับผม เป็น MK 62 นะครับผมซึ่งเป็นอาวุธเนี่ยจะเป็นแค่ลูกกระสุน 120 มม.นะครับผม ครับมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด3คู่กระบอกนะครับผม เป็นป้อม3ป้อมอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกจุดนึงก็คืออันนี้ข้างหน้านี้ครับผมจะสังเกตได้ว่าข้างหน้านี้เรามีอุปกรณ์อันหนึ่งที่เราเรียกว่าBullseye Radar นะครับ Bullseye Radar เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับช่วยในการล็อกเป้าหมายได้นะครับนี่ครับล็อก target นะครับผมคลิกขวาแล้วก็จะมีตรงนี้ก็คือล็อก target เพื่อทำการล็อกเป้าหมายนะครับผมในเกมนี้นะครับผม ลักษณะของการ เล่นของเกมนี้ครับจะคล้ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในสนามรบในอย่างเช่นในอวกาศจริงๆหรือว่าใน อากาศอย่างนี้ครับ เราไม่ได้เห็นยานหรือ อะไรอะ ยานของหรือยานพาหนะเรือรบหรืออะไรพวกนี้ของข้าศึกทันทีนะครับเราจะไม่มีการมองเห็นสิ่งที่เราจะมองเห็นคือเป็นลักษณะของการที่เราต้องใช้เรดาร์นะครับยิงออกไปนะครับผมเนี่ยครับเราจะมีเห็นไหมครับยานของเราทั้งหมดเนี่ยจะมีตัวนี้ครับพอใน Posture Control เนี่ยจะมีเรดาร์เปิดปิด อยู่นะครับผม ซึ่งในเรดาร์เนี่ยเราก็พยายามจะจับหาว่ามี ข้าศึกอยู่ในพื้นที่ตามบริเวณที่เส้นสีฟ้าหรือเปล่านะครับเนี่ยครับเราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ประเด็นคือมันไม่ได้หมายความว่าถ้ามีข้าศึกเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้แล้วเราจะเห็นทันทีนะครับผมยานทุกลำนะครับผมจะมีเขาเรียก radar signature นะครับผม นี่ครับ radar signature นะครับผมจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ว่าตอนนี้กิจกรรมของยานลำนี้เกิดทำอะไรกันอยู่นะครับผมซึ่งประเด็นคือตอนนี้เขาบอกว่า radar signature ของ สองยานเนี่ยมันค่อนข้าง มันเพิ่มขึ้นนะครับ increase เนี่ยเพราะว่ายานสองยานเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันทำให้เวลาเรดาร์เข้ามาเวลามีสัญญาณเรดาร์เข้ามาเนี่ยมากระทบเนี่ยมันจะเห็นชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมพยายามจะปรับอยู่ตอนนี้นะครับผม
Awaiting orders, Commander.
ทีเนี้ยณตอนนี้นะครับเรายังไม่เห็นอะไรเลยนะครับเรดาร์เรายังไม่เห็นอะไรเลยดังนั้นเราก็ต้องพยายามหาค้นหาอยู่นะครับว่ามี การมองเห็นอะไรบ้างนะครับผม อีก2ลำนะครับยานอีก2ลำคือ Blue Book กับ Stoke Out Stoke Coral นะครับผมอันนี้เราก็เป็นอีก2ยานที่ เขาพยายามจะ มองหาอยู่นะครับผม ว่า มีข้าศึกยังไงตรงไหนยังไงบ้างนะครับผม มาดูกันก่อนนะครับ Blue Book เนี่ยครับผมเป็นยานที่มีประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็น เนี่ยครับตัว launcher missile จรวด missile นะครับผม2แผงนะครับผมแผงละมีแผงหนึ่งจะมี missile ทั้งหมด4คูณ4ลูกก็คือ16ลูกนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี อุปกรณ์อะไรอีกบ้างนะดูก่อนดิว่าเรามีติดตั้งอันนี้ครับผมมี V-Bow นะครับผมเป็นปืนนะครับผมปืน PDC นะครับผมเราเห็นละเรามีสัญญาณแล้วครับสังเกตไหมครับสัญญาณเรดาร์ที่เราจับได้จะเป็น track เฉยๆนะครับผมซึ่งเนี่ยครับจะเป็นแค่ track ทีเนี้ยก็ยานไหนที่ก็ตามที่มี Bull's Eye นะครับเขาสามารถจับล็อกได้นะครับผมจับล็อกได้เพื่อทำการล็อกเป้าหมายนะครับผม การล็อกเป้าหมายเนี่ยจะช่วยทำให้เราเห็นว่าเราสามารถ คำนวณเรื่องของ การเคลื่อนที่แล้วก็ตำแหน่งที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับผมพอเราล็อกเป้าหมายเนี่ย การยิงปืนใหญ่ของเราทั้งหมดเนี่ยครับผม ก็สามารถยิงได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับผม นี่เราก็ทำการยิงไปได้เลยนะครับสั่งยิง นะครับผมเนี่ยก็จะเริ่มการทำการยิงไปละ นะครับผมประเด็นคือเราไม่รู้แน่ชัดหรอกว่าที่หมายของเป้าหมายของ เป้าหมายที่เรายิงไปเนี่ยโดนหรือบ้างหรือเปล่าครับเราไม่มีทางรู้เราดูอ้างอิงจากสัญญาณเฉยๆอย่างเดียวเลยนะครับผม ทีเนี้ย กระสุนปืนของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบ กระสุน AP หรือ HE นะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่เราจะ ยิงไปนะครับผมซึ่งประเด็นคือตอนนี้ผมเห็นว่าน่าจะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้าง อ้าวเรามี track เข้ามานะครับผม เป็นจรวดนะครับ track เพิ่มอีกนี่ครับเป็น track เพิ่มมาแล้วเป็นขนาดเล็กนะครับซึ่งพอเราเป็นขนาดเล็กเราวิเคราะห์ได้แล้วว่าเป็นจรวดนั่นเองนะครับผมนี่แหละแต่ตอนนี้กำลังมีปัญหาแล้วนะครับผม ผมจะทำการยิง jammer
Module offline. Ready. Internal damage.
ยานผม โดนยิงร่วงแล้วครับตอนนี้ลำนี้ร่วงไปแล้วเรียบร้อย นะครับผม ผมก็จะถอยออกมาแล้วนะครับผม นะครับ เท่ากับว่าเสียไปแล้วนะครับผมทีนี้ผมมียานอีก2ลำอีก2ลำนะครับที่ยังอยู่นอกนี่อยู่เลยนะครับผมจะทำการยิงนะครับผมซึ่งเราจะมีอุปกรณ์อย่างเช่น Thunderhead นะครับผมจรวด Thunderhead จรวด Thunderhead เนี่ยก็จะเป็นจรวดแบบ Active Radar นะครับผม
Missile on the way.
Active Radar เราทำการยิงไปเลยนะครับผมActive Radar คืออะไรคือ จรวดแบบ Active Radar เนี่ยเมื่อมันจับสัญญาณเรดาร์ได้เนี่ยมันก็จะทำการพุ่งไปหาเป้าหมายที่มันจับสัญญาณได้นะครับผม มันจับอันไหนได้มันก็จะยิงอันนั้นนะครับผม มันก็จะพุ่งไปหาอันนั้น
We've got a lot of static here.
อันนี้แบบจรวดแบบที่1นะครับผม ทีนี้เรามีจรวดอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือ Hurricane นะครับเราสามารถ ยิงได้นะครับผมเหมือนกัน Hurricane จะเป็นจรวดแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบไม่
Enemy jammer.
ใช้ command guide นะครับผมหมายความว่า command guide คือ ก็ต้องเป็นยานที่ยิงเนี่ยแหละครับผมเป็นคนสั่งว่าจะยิงไปที่ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนยานไหนนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็ยิงเข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อย โดนไปหลายลูกเลยนะครับ ลำนี้น่าจะพังและละมั้งนะครับผมจากทรง อย่างนี้นะครับผมก็จะดูก่อนว่าเป้าหมายถัดไปผมจะยิงอันไหนต่อดีเฮอริเคนไปหาลำนี้แล้วกัน
Missile away.
นะครับผมสาเหตุนะครับเพราะว่าเขามี PDC flag เนี่ยครับมีปืนยิง flag เนี่ยครับเนี่ยคอยสกัดยิงสกัดจรวด missile อยู่ซึ่งมันจะทำให้การยิงจรวด missile ของผมเนี่ย
Missile count is low.
เข้าไป จำนวนลูกอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรเข้าเป้าไม่ถึงไม่เยอะนะครับผมซึ่งถ้าเป็นไปได้ยิงลูกยิงใส่ ยานที่ค่อนข้างห่างกว่าเพื่อนดีกว่า
Standing by.
นะครับผม ระหว่างนี้ผมก็พยายามจะขยับยานตามไปด้วยแล้วกันนะครับผม สังเกตไหมครับว่า อันแรกก่อนเลยคือเราไม่มีข้อมูลว่ายานของข้าศึกเนี่ยตอนนี้อยู่สถานะแบบไหนยังไงบ้างนะครับผม
Standing by.
เรา อิง
We've got a lot of static here.
ข้อมูลอย่างเดียวคือข้อมูลที่เราเท่าที่เรามีนะครับผม โอเคเรายิง jammer หน่อยดีกว่า แจมเราโดนแจมเยอะเหมือนกันไปเอามา
Standing by.
แจมด้วยนะครับผม ลำเนี้ย เท่าที่ดูนะครับ น่าจะพังเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ไงครับเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเยอะนะครับแต่ที่ผมเห็นก็คือมี lifeboat ออกมาจากยานลำนี้นะครับซึ่งเป็นไปได้สูงที่เขาจะพังไปแล้วเหมือนกันครับลำนี้ก็เหมือนกันเห็นว่ามี track unknown track ในขนาดเล็กนะครับผมซึ่งเป็นไปได้สูงที่ ยานลำนี้พังไปแล้วนะครับผมถ้ากรณีพังไปแล้วเนี่ยเราสามารถสั่งได้ว่า set signal เนี่ยให้เป็น Q นะครับเพื่อเป็นการบอกว่ายานลำนี้ออกไม่อยู่ในสภาพที่สู้รบต่อได้แล้วนะครับผมเพื่อตัดออกไปนะครับผม ทีนี้ผมจะทำการยิง ใส่ อันนี้นะครับผม
Missile away. Low missile warning.
Not many missiles left. Awaiting orders, Commander.
จะ สั่งจรวดยิงเพิ่มมาอีกนะครับผมเพราะว่าเรายังมีจรวดเหลืออยู่นะครับผม
Ready.
ในขณะที่ยานลำนี้นะครับ Trick of Selena เนี่ยค่อนข้างเสียหายหนักผมอยากจะให้เขาถอยมาก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็ทำการล็อกเป้าไว้ด้วยนะครับผมระหว่างนี้ นะครับ เวลาล็อกเป้าอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บใช่ครับเขาก็จะทำการหมุนยานอะไรอย่างเงี้ยให้เหมาะสมกับการที่เราสามารถยิงปืนใส่ได้เยอะที่สุดนะครับผมอันนี้ก็จะทำหน้าที่นั้นไปนะเราก็ยิงส่งจรวดยิงเข้าไปแล้วนะครับผมก็ลงเข้าเป้าไป4ลูกนะครับเรียบร้อย5 6 6ลูกนะครับผม7อ้าวไม่ โอ้ไม่พลาดพลาดพลาดโอ้โหพลาดพลาดพลาด พลาดพลาดพลาด พลาดไปเยอะเลยครับ แต่มา
Spiker, Spiker, Spiker. Awaiting orders, Commander.
นะครับผม ค่อนข้างเยอะนะครับที่เราโดนที่เขาโดนไปเมื่อกี้แล้วก็มีจรวด missile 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 หลบได้ไหม
Under attack.
โอ้ไม่ได้ครับผมโดนไป missile ในเกมนี้นะครับเวลาโดนทีนี่โดน ถือว่าหนักนะครับผมค่อนข้างความสร้างความเสียหายได้เยอะมากๆนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทีนี้ผมมีเนี่ยครับเป้าตรงนี้อยู่8ยิงไปเลย8ลูกนะครับ ไปเลย
Ready.
ลำหนึ่ง
Course set in.
ดูและท่าทาง มี การสละเรือแล้วนะครับ lifeboat ตรงนี้เราก็ถือว่า kill ได้เลยนะครับผม ครับเหลืออีกลำหนึ่งนะครับที่เขายังอยู่นะครับผมเราก็จะทำการยิงจรวดใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งเราสังเกตว่าโดนยิงสกัดอยู่เยอะพอควรนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะ
Command link restored.
มีเข้าเป้าได้กี่ลูกนะครับผมมาดูกัน เฮอริเคนเราเหลืออีก5ลูกนะครับผมยิงสกัดยิงสกัด โอเค เข้าเป้า1ลูก2ลูก3ลูก แล้วลูกที่4พลาด โอเค ตามด้วย Thunderhead ละกัน4ลูก อ้าวเฮอริเคน หมุนกลับมาครับผมเฮอริเคน หมุนกลับมาเข้าเป้าอีกไหม เข้าเป้าไปอีก1ลูกนะครับผม สภาพยานลำนี้ก็น่าจะไม่น่าจะสู้รบไหวได้แล้วล่ะท่าทางนะครับผม เนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นยานแล้วเพราะว่ามันห่างไปเกินไปจรวดเกิดอันนี้พอจรวดเข้ามาถึงก็จะเริ่มยิงมาอีกรอบหนึ่ง เข้าเป้า1เข้าเป้า2 3 และ4นะครับ ก็เป็นอันจบแล้วนะครับผม
Ready.
ยานทุกลำของข้าศึกตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ในสภาพที่ไม่น่าพร้อมไม่น่าสู้รบไหวต่อได้แล้วนะครับผมก็ทำก็ถือว่าเป็นการจบเกมได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เบื้องต้นสำหรับระบบอาวุธนะครับผมการล็อกเป้าอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวเรื่องถัดไปที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของ damage control การควบคุมความเสียหายของยานนะครับไว้สำหรับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็อยากจะเชียร์เพื่อนๆนะครับผมมาช่วยลองเล่นเกมนี้กันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผม เพราะว่าอะไรไม่ใช่หรอกครับผมหาคนเล่นด้วยยากมากๆครับเพราะเวลาส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่เล่นตอนนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติ ซึ่งเวลาเล่นในไทยกับเวลาเล่นในต่างประเทศเนี่ยคนละเวลากันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมปัญหาเลยหาห้องเล่นด้วยกันกับเพื่อนคนอื่นไม่ได้นะครับผมก็อยากชวนเพื่อนๆมาร่วมเล่นกันด้วยนะกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคนหากชอบคลิปนี้ยังไงนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมคอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ช่วยกันกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปถัดไปกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ